อ่าตอนนั้นนะครับอายุผมประมาณอายุประมาณสิบห้า สิบสี่ปีย่างสิบห้าปีนะฮะก็เรียนอยู่ชั้นมัธยมประมาณปีมมสามนะครับที่โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางเขนนะฮะก็เป็นเด็กอยู่ชานเมืองนะครับก็ไม่ค่อย ก็ไม่ค่อยได้รู้ก็มีโอกาสได้เข้ามาสัมผัสเหตุการณ์ในเมืองบ้างช่วงที่มีเหตุการณ์ความวุ่นวายตอนนั้นนะฮะ แต่ก็ช่วงนั้นก็รู้สึกตกใจเหมือนกันนะฮะลักษณะทำนองว่าเราดูกำลังดูโทรทัศน์อยู่เนี่ยแล้วจู่ๆโทรทัศน์เราก็เกิด การเปลี่ยนแปลง เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาจู่ๆก็มี ทหารอยู่ สามสี่ คนมานั่งพูดทางโทรทัศน์ นะฮะซึ่งปรากฏการณ์นั้นเคยเกิดขึ้นในสมัยช่วงปีที่ช่วงช่วงปีที่ผมเกิดซึ่งผมก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวแต่ว่าเราก็ต้องกลับมาเจออ้าว ทำไมทหารจะต้องมาทำอะไรล่ะทหารจะมาทำอะไรเหรอเราก็ฟังเขา ด้วยคำพูดภาษาของเขาเราก็ฟังไม่ออกเพียงเขาพูดเพียงแต่ว่าเขาจะมายุติความขัดแย้งยุติความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นจากทางการเมืองนะฮะ สำหรับตอนนั้นเราผมก็คิดว่า ก็ เราก็ถูก ได้รับข้อมูลชุดหนึ่งว่าทักษิณเนี่ยเป็นคนที่ทุจริตฉ้อโกงต่างๆทั้งเชิงนโยบายอะไรแบบนั้นนะฮะแต่ตอนนั้นด้วยด้วยความที่องค์ความรู้ยังมีไม่ไม่เยอะก็เลยยังไม่เข้าใจปรากฏการณ์อะไรขนาดนั้นนะก็เลยก็เลยถือว่าอ่ะ ก็รอ ลองดูสถานการณ์ต่อไปแล้วกันถือว่าเป็นอะไรที่แปลกตาขึ้นมาในในชีวิตครับ ผมรู้สึกว่าตอนนั้นคือเราไม่เข้าใจว่าเหตุใดถึง ถึงมีเกิดเกิดความคิดสองขั้วขึ้นมานะฮะ เราเข้าใจอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องการมาไล่ทักษิณแล้วมามาไล่นอมินีเขาใช้คำนี้ใช่ไหมตอนนั้นแล้วก็ฝั่งเสื้อแดงออกมาต่อต้านการรัฐประหารตอนปีสี่เก้าใช่ไหมครับ ซึ่งผมเองโดยส่วนตัวผมก็ มีว่างๆผมก็มีโอกาสไปเดินเล่นไปเดินดูในปรากฏการณ์พวกนี้ตลอดนะฮะแต่ก็ก็เลยผ่านมาทั้งสองม็อบเคยเข้าไปทำเนียบรัฐบาลก็เคยเข้ามาแล้วช่วงนั้นนะฮะ แตกต่างกันมากนะครับผมคิดว่าภาพในตอนนั้นผมไม่เห็นภาพที่ว่าคนถูกจับถูกรัฐบาลจัดการขณะนี้นะครับพื้นที่ฝั่งคนเห็นต่างก็ยังพอมีพื้นที่อยู่ได้บ้างในปีสี่เก้านะฮะแล้วก็การมาอย่างรวดเร็วนะฮะแล้วก็ ลงไปตามวิถีทางที่ควรก็คือมีรัฐธรรมนูญต่อมาเนี่ยแต่รัฐธรรมนูญปีห้าเจ็ดนี่กลับกลายเป็นว่า มีแนวทางมีหนทางที่จะสืบทอดอำนาจกันต่อแล้วก็มีเราได้ผู้นำทางการเมืองที่ไม่มีความประนีประนอมทางการเมืองกับใครเลยอย่างเงี้ยผมว่าอันนี้คือปัญหาผมว่า รัฐประหารปีห้าเจ็ดเนี่ยถือว่าร้ายแรงกว่ารัฐประหารปีสี่เก้าแต่โดยรวมถือผมถือว่า บกพร่องทั้งผมถือว่าไม่โอเคทั้งสองทั้งสองครั้งทั้งสองครั้งเลยครับ